บรรยากาศงานวันนี้คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าพรีเซนเตอร์คือฉ่ำมงมาก เป็นไอดอล เป็นคนที่ฉันรักมายาวนานมากๆ เป็นแบบดาราในดวงใจที่ฉันไม่เคยเจอตัวจริงเลย แต่วันนี้ฉันได้มาอีเวนต์เดียวกับพี่ ฉะนั้นฉันจะต้องขอบอกความในใจของฉันกับ ฉันเคย DM หาพี่ด้วยนะ เกิดมาในชีวิตฉันไม่เคย DM หาใครเลยนะ จริง ฉันรักเขาจริงๆจำฉันได้ด้วย
Longing for someone to hold me.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่านะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะมิวกี้ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่ามิวกี้นะคะ มางานเปิดตัวของปานาชิตาค่ะ ผลิตภัณฑ์มีชื่อว่า เพอพีชไฟเบอร์ ค่ะ บรรยากาศงานวันนี้คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าพรีเซนเตอร์คือฉ่ำมงมาก เป็นไอดอล เป็นคนที่ฉันรักมายาวนานมากๆ เป็นศิลปินดาราในดวงใจท่านหนึ่งเลยนะคะ คือวันนี้ตื่นเต้นมากธีมในวันนี้คือสีชมพูไปนะคะ ไม่มีผิดชมพูทั้งหมด หุ่นสวยหุ่นดีแบบนี้ด้วย เพอพีชไฟเบอร์ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าใครเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
Seeing all my bad sides, yet nothing that I do seems to make you wanna run away.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในงานเปิดตัว
มันเหมือนยีราฟไหมการออกมามันเหมือนกันกับไข่ของยีราฟไหม
ผลิตภัณฑ์เพอพีช
นี่เลยค่ะพูดปุ๊บมาปั๊บ
ปนันชิตา และพรีเซนเตอร์คือปังมาก
ขอให้น่าเป็น
พี่เอคือเอามาสองต่อ
แต่จะบอกว่าพี่หน่อยคะรับพรีเซนเตอร์รองได้นะคะคู่ได้
งานคู่เราชอบขึ้นงานคู่ พี่น้อง
feel พี่น้องขึ้นคู่
พี่อ้ำสูงมาก แล้วแขนเล็กมาก
สุดๆ แล้วชี 40 กว่าเองนะ
แล้วหน้าเล็กมาก
อืม
ตำนานเอว22ของฉันคือจะต้องอยู่ตลอดไป
นี่ไงเผื่อพีชก็ไหว้แม่
แน่นอน
นี่
What you staring at, you looking dumb dumb. No, I don't ever hold my tongue tongue. I will never be what you expect. Maybe you need to get your eyes checked. I don't care if you think I'm stuck up. I don't care.
พี่อ้ำจำฉันได้ด้วยพี่อ้ำบอก ใช่น้องมิวกี้ใช่ไหมแล้วก็ ดูรายการอยู่ดูรายการอยู่เยอะพี่อ้ำจำได้อ่ะเธอเข้าใจติ่งยังอ่ะเดี๋ยวเราไปสับกันเนาะพี่หน่อยสวัสดีค่ะ เจ้าของแบรนด์ค่ะ พี่หน่อยมิวกี้จะบอกว่าได้ทานผลิตภัณฑ์แล้วชอบม ไหนพี่หน่อยเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมว่าทำไมถึงเกิดเป็นเพอร์พีชเกิดขึ้น
คือตัวหน่อยเองเมื่อก่อนอ้วนมากค่ะ คือเอว33อะจนทุกวันนี้ลดเหลือ26อะค่ะ เป็นคนกินเก่งชอบหมูกระทะชาบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบกิน
หยุดไม่ได้เราก็เลยต้องหาตัวช่วยที่แบบช่วยลดการดูดซึม
ชอบกิน
แล้วก็ช่วยทำให้อะไรที่เรากินเข้าไปเนี่ยออกไวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยกำเนิดเพอร์พีซมาเป็น5 ปีกว่าแล้วค่ะ
5 ปีกว่าแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้สูตรที่3แล้วใช่ค่ะ
และที่มันเด็ดไปกว่านั้นคือได้พี่อ้ำและพี่เอมาเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ พี่อ้ำกับพี่เอ test กว่าจะรับนี่คือแบบว่านานมากแล้วค่ะ
เพราะเรารู้อยู่ว่าพี่อ้ำพี่เอไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้ใครง่ายๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ ภูมิใจมากแล้วที่สำคัญที่แบบภูมิใจไปกว่านั้นคือพอพี่อ้ำบอกว่าพี่อ้ำชอบผลิตภัณฑ์มาก
เนาะแบบเป็นความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็มิวกี้ขอเป็นครอบครัวปนันชิตาด้วยหนึ่งคนเพราะว่าทานแล้วชอบมากๆเดี๋ยวมิวกี้จะมา
ขอบคุณนะคะ
test ให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ได้ค่ะพี่หน่อยเดี๋ยวเจอกันค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
รีบอะค่ะ
พี่อ้ำคะพี่อ้ำ
อ้ำรีบอะค่ะ
พี่อ้ำพี่อ้ำ
พี่เอพี่เอค่ะพี่เอ
พี่อ้ำพี่อ้ำคะหนูอยากจะบอกพี่อ้ำว่าหนูชอบพี่อ้ำมากๆแล้วหนูไม่คิดว่าตัวจริงพี่อ้ำจะสวยขนาดนี้
ค่ะ ขอบคุณที่ชอบอ้ำอึ้งนะคะ
หรือฉันก็อ้ำพัชราภาพค่ะ
เป็นไงแม่วันนี้งาน
แล้ว พี่อ้ำคือคนปะว่า
ถ้าถามว่านอกจากพี่อ้ำกินเพอร์พีแล้วพี่อ้ำกินอะไรกินมนุษย์
แล้วคือแม่เออ่ะคนถามฉันเยอะมากว่าเขาตุงรูปหรือเขาผอมจริงวันนี้ฉัน
ว่า
confirm ให้เลยว่า
ผอมจริงสุดมาก
นางผอมจริงแต่นางไม่ยอมบอกนะว่านางผอมเพราะอะไรวันนี้ฉันเพิ่งรู้ว่านางผอมเพราะเพอร์พีช
ฮะ ต่อไปเนี้ยพวกเราจะเลิกแต่งรูปละ
เพราะเราจะกินเพอร์พีช
เพอร์พีชไงช่วยได้
แล้วตบกันเพราะว่าของหมดแย่งกัน
แต่มีหนึ่งกล่องอยู่ตรงนี้นะแม่อะหนึ่งกล่องตรงนี้
ของกูก็มีค่ะเพอร์พีช
อ้ำเอ
ใครเป็นน้ำใครเป็นเอ
เลือกเลย
ไปชมไปชมหนึ่งสอง อ่ะ
อุ้ยเป็นไร
อ้ำ
โอเค น้องอ้ำฮะน้องอ้ำ
อ้ำอยากจะบอกเลยว่าพี่เออ่ะบอกอ้ำว่าให้รับนะเพราะว่าได้เงิน2 ต่อ
ไม่ค่ะน้องอ้ำพูดเล่นค่ะไม่ใช่ค่ะ
จริงๆขนาดนี้
น้องอ้ำสวยค่ะน้องอ้ำสวยมากวันนี้
ไม่ก็คือจริงๆแล้วพี่เอก็คือควรจะดูแลอ้ำแต่รีบปิดงานแล้วเหรอไงงานเขายังไม่ปิดเลย
ได้ ได้ได้ค่ะได้ค่ะน้องอ้ำโอ้ยพี่เอไม่ได้ค่าตัวเยอะอะไรเลยค่ะน้องอ้ำฮะ
เหมือนอยู่นะ
เหมือนอะไร
อ้ำเอ ตอนเนี้ยเราเหมือนติ่งที่รอพี่อ้ำ
สุดๆเรารอแต่หนูว่าถ้าให้รอชัวร์นะเราต้องไปรอตรงเพราะไม่รู้ว่าเขาจะออกประตูไหนมาแม่หนูว่าเราต้องไปรอหัวมุม
วิ่ง
I long for that feeling. Why did it have to go away?
ด้วยความที่กลัวไม่ได้เจอพี่อ้ำกูรอหน้ารถค่ะ
Remember everything you said.
ฉันต้องใกล้ชิดพี่อ้ำฉันรักพี่อ้ำมากพี่อ้ำเป็นแบบดาราในดวงใจที่ฉันไม่เคยเจอตัวจริงเลยแต่วันนี้ฉันได้มาอีเวนต์เดียวกับพี่อ้ำฉะนั้นฉันจะต้องขอบอกความในใจของฉันกับพี่อ้ำว่าพี่อ้ำสวยแค่ไหน
จำได้
หุ่นดีแค่ไหนฉันรักพี่อ้ำมากๆจริงๆฉันเคย DM หาพี่อ้ำด้วยนะโอ้ฉันเคย DM หาพี่อ้ำด้วยอ่ะเกิดมาในชีวิตฉันไม่เคย DM หาใครเลยนะจริง พี่อ้ำมาแล้ว พี่อ้ำอยู่ หนูเกรงมากพี่อ้ำ
I'm the one calling all the Shush, shush, shush.
ค่ะขอบคุณพี่อ้ำนะคะ
พี่อ้ำ
ขอบคุณค่ะดีใจมากเลยวันนี้
ชอบพี่อ้ำมากเมื่อก่อนหนูซื้อก็อตสิบตลอด
ตายแล้วสมัยนานมากเลยเนาะ
พี่อ้ำสวยมากๆแล้วแบบรักมากๆหุ่นดีมากๆ
บ๊ายบายนะคะ
ฉันรักเขาจริงๆ mission ฉัน complete แล้ว ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่อ้ำถึงเป็นพรีเซนเตอร์เพอร์พีชไฟเบอร์เพราะว่าพี่อ้ำตัวจริงคือตัวเล็กมากหุ่นดีมาก และที่สำคัญไปกว่านั้นคือไม่ได้เป็นพี่อ้ำคนเดียวที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะพี่เอศุภชัยก็เป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันฉันน่ะรู้จักพี่เอมาหลายปีมาก 8-9 ปีต้องมีอ่ะแล้วพี่เอคือตอนนี้ผอมมากจริงๆผอมจริงๆเพอร์พีชตัวนี้นะคะเขาจะช่วยขับถ่ายของเสียอย่างสม่ำเสมอทำให้ไม่มีกลิ่นตัวแล้วก็ไม่มีกลิ่นปากด้วยนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยผิวสวยออร่าสุขภาพดีค่ะเขาสามารถทำความสะอาดลำไส้นะจ๊ะแบบไม่ปวดบิดค่ะเรียกได้ว่าเป็น Detox Box Burn Bite แล้วก็ Skin ค่ะบอกเลยนะคะว่าเพอร์พีชตัวนี้เนี่ยพี่เอศุภชัยอะทานเองน้ำหนักลดลงไปเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ
15 กิโล
โอ้โห
ฉันเพิ่งคุยกับแม่เมื่อกี้สารสกัดตัวนี้นะคะเขามีมากถึง20 ตัวค่ะแล้วแววมาว่า1 ล้านกล่องที่กำลังจะมาโซเอา
โอ้โห
ฉันต้องขึ้นไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวของหมด
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ถ้าอยากได้1 ล้านกล่องต้องสั่งซื้อตรงไหนคะ
ไปเข้างาน
And then I take the first step a million more. And I make mistakes I never made before. But either way, I know I made up my mind. I'm through feeling scared, I'm leaving all that behind. So I'm gonna let it shine on you. Make room for everything that's true.
ตอนนี้นะคะ sit down dinner ของเราก็เสร็จลงไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เราก็จะมาทานตัวนี้ค่ะ เพอร์พีชนะคะที่เป็นสูตร 3 ของปนันชิตานะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็สรรพคุณปังแค่ไหนค่ะเพื่อนๆสามารถทานตอนเช้านะคะหรือว่าก่อนนอนก็ได้เคล็ดลับของพี่อ้ำเขาคือทานตอนเช้า
ใช่
แต่ดิฉันน่ะชอบทานก่อนนอนหรือว่าหลังอาหารเย็นตื่นมาก็คือขับถ่ายดีเวอร์
Feel love again.
พีช
I'm a woman coming alive. Glory, I get no
ไฟเบอร์ลอยขึ้นมาขนาดนี้คือตัวนี้ได้ทั้ง Detox Box Burn Bright Skin ซองเดียวจบ
before. But either way, I know.
อร่อย
อยากลองแล้ว
ไม่ให้นะเพราะร้านกล่องเขาหมดแล้วคุณออยมีให้มิวกี้ไหมคะ
เดี๋ยวดูให้ค่ะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าร้านกล่องหมดเลย
หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ฉันขอเขาเขายังไม่ให้ฉันเลยเราต้องรีบสั่งแล้วอร่อยด้วย
I let it shine on you, yeah.
ไม่แล้วคือกินง่ายมาก ไม่แบบฝาดหรือขมคือเป็นกลิ่น
คือเป็นรสพีชเลย
พีช
โอ้ย
ฉันบอกหลังกินอะไรให้พูดว่าพีช
พีช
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 ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยตื่นมานะคะ ไม่ปวดบิดแน่นอนค่ะ ดื่มอีกสักแก้วหนึ่งจะได้ลืมเธออีกแป๊บหนึ่งดื่มให้ฉันนั้นใจของฉันมันนั้นพังไปหมดแล้ว เรามาดื่มอีกสักแก้วหนึ่งจะได้ลืมเธออีกแป๊บแก้วหัวได้อยากให้ฉันนั้นไม่ต้องรักไม่ต้องรักไม่ต้องรักเธอ
Shine on you, you.